ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ สำนักงานเขตบางนา กรุงเทพมหานคร ประวัติโรงเรียน ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยนางขาบอ่องเอี่ยม ได้บริจาคที่ดินจำนวน เจ็ด ไร่ ให้พระครูศรีวรพินิจ เจ้าอาวาสวัดบางนาใน สร้างวัดและโรงเรียนแห่งใหม่ โรงเรียนได้สร้างขึ้นบนพื้นที่ สอง ไร่ หนึ่ง งาน สิบแปด ตารางวา ซึ่งมีนายประสิทธิ์กุณาสน ครูใหญ่โรงเรียนรุ่งเรืองอุปถัมภ์เป็นผู้ประสานงานจัดตั้ง ใช้ชื่อโรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ ส่วนที่เหลือให้สร้างวัดใช้ชื่อว่าวัดศรีเอี่ยม ต่อมานางจันจรัส สามโกเศศ บริจาคที่ดินให้อีก สอง ไร่ แปดสิบ ตารางวา โรงเรียนจึงมีเนื้อที่รวมทั้งสิ้น สี่ ไร่ หนึ่ง งาน เก้าสิบแปด ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ สิบเอ็ด ซอยบางนาตราด สามสิบสาม แขวงบางนา เขตบางนา กรุงเทพมหานคร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด เก้า ทำเนียบผู้บริหารโรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ หนึ่ง นายโสพล ศรีกลับ สอง นายเสน่ห์ พ่วงแพร สาม นางสาวยุวดี เกิดสว่าง สี่ นางสาววณีวัชระพฤกษ์ ห้า นายประสิทธิ์ กุณาสน หก นางเพียงเพ็ญพันแพร เจ็ด นายวิชิต อิสระวิริยกุล แปด นายวิรัตเชี่ยวชาญ เก้า นายวิวัฒน์เรืองทรัพย์ แผนผังแสดงที่ตั้งของโรงเรียน เครื่องหมายโรงเรียน สีสัญลักษณ์ม่วงขาว ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นไทร ปรัชญาโรงเรียน การศึกษาคือการเรียนรู้ของเด็ก คำขวัญของโรงเรียน สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ กตัญญู สามัคคี วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์จัดการศึกษาพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีความเป็นเลิศทางวิชาการ สืบสานวัฒนธรรมไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมเทคโนโลยี มีชุมชนร่วมประสาน บริหารงานอย่างมีคุณภาพ ก้าวสู่ประชาคมอาเซียน คณะผู้บริหารปัจจุบัน นายวิวัฒน์ เรืองทรัพย์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ดร.ยุพาวรรณ โมรัตเถียร รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางจินดารัตน์ ชาวพานิชเจริญ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายนิพนธ์ ศรีศรีสว่าง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล หัวหน้าสายชั้นอนุบาล นางสาวประภัสสร คงดิษฐ์ หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางชัชยาบุญสริงคานนท์ หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นายชัยพันธ์ รถขจร หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นางนองนิด เถินบุรินทร์ หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวจารุวรรณ ศรีทองชัย หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นายเจต เผื่อนเอี่ยม หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่หก นายบุญเกิดสิทธิชัย จำนวนบุคลากรในโรงเรียนมีทั้งหมด เก้าสิบเก้า คน แบ่งเป็นข้าราชการครูจำนวน เจ็ดสิบเก้า คน ข้าราชการสามัญจำนวน สอง คน ลูกจ้างจำนวน สิบแปด คน จำนวนนักเรียนในโรงเรียนทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า คน ข้อมูลอาคารสถานที่ อาคารหนึ่ง ชื่อว่าอาคารมะลิวัลย์ อาคารสอง ชื่อว่าอาคารสุพรรณิกา อาคารสาม ชื่อว่าอาคารพุทธรักษา อาคารสี่ ชื่อว่าอาคารราชาวดี อาคารห้า ชื่อว่าอาคารสารพี อาคารหก ชื่อว่าอาคารชวนชม ประกอบด้านการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ประสิทธิภาพของการจัดการศึกษา ด้านงานวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตร ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศและกำกับติดตาม ด้านงบประมาณ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งภายในโรงเรียน มีแผนผังบริหารงานงบประมาณ จัดทำรายงานผลการดำเนินงานด้านงบประมาณ มีความชัดเจนและเปิดเผย ด้านงานบุคคล มีการจัดทำแผนภูมิองค์กรและโครงสร้าง พัฒนาบุคลากรสอดคล้องบริบทของโรงเรียน สรุปและรายงานผลการศึกษางบอย่างชัดเจน ส่งเสริมให้ครูมีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ส่งเสริมพัฒนาครูให้เป็นคนดีมีความสามารถ ด้านการบริหารงานทั่วไป มีการจัดทำแผนบริหารงานทั่วไปครอบคลุมภารกิจที่รับผิดชอบ เช่น สารสนเทศ งานธุรการ มีการจัดทำปฏิทินปฏิบัติงาน จัดทำโครงการกิจกรรมเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ พัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในการทำงาน บริหารความเสี่ยงตามบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่สอง การจัดการเรียนรู้ ครูเป็นคนดีมีความสามารถเป็นแบบอย่างที่ดี ช่วยเหลือนักเรียนแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียน อุทิศเวลา ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ วิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จะทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีสื่อวัดและประเมินผลด้วยวิธีที่หลากหลาย จัดห้องเรียนสะอาด และจัดการเรียนรู้ตรงตามแผนที่กำหนดไว้ ครูมีการพัฒนางานที่นำไปใช้ประโยชน์ ครูพัฒนาตนเองด้วยการเข้ารับการอบรม ศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลิตสื่อนวัตกรรม งานวิจัย นำไปปรับปรุงพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคล องค์ประกอบด้านผลที่เกิดกับนักเรียน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง นักเรียนมีความสามารถด้านการอ่าน โรงเรียนมีการคัดกรอง สำรวจนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ครูประจำชั้นหรือครูประจำวิชา จะฝึกให้นักเรียนอ่านในตอนเช้า กลางวันหรือเย็น ทุกสิ้นภาคเรียน ผู้ปกครองและครูประเมินนักเรียนร่วมกัน นำข้อบกพร่องไปปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาในปีการศึกษาต่อไป ตัวชี้วัดที่สอง นักเรียนมีความสามารถด้านการคิดและเขียน ครูจัดการเรียนรู้ทั้งแปดกลุ่มสาระ ฝึกให้นักเรียนคิดวิเคราะห์เหตุและผลที่เกิดจากเรื่องที่อ่าน สามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่ได้ เสนอความคิดเห็นต่างๆด้วยการเขียนได้อย่างเหมาะสม สรุปแนวคิดในการนำไปใช้ได้ เช่น โครงการโรงเรียนรักการอ่าน ตัวชี้วัดที่สาม นักเรียนคิดเป็น ทำเป็น และแก้ปัญหาได้ ครูจัดการเรียนรู้โดยการฝึกให้นักเรียนปฏิบัติจริง ฝึกการทำงานเป็นทีม ร่วมกันแก้ปัญหา นำเสนอผลงานและนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น โครงงาน ตัวชี้วัดที่สี่ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ทั้งแปดกลุ่มสาระ นักเรียนมีพัฒนาการเรียนและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอบโอเน็ต ผลการทดสอบสูงกว่าสำนักการศึกษาและสูงกว่าระดับชาติ และมีนักเรียนที่ได้คะแนนเต็มวิชาคณิตศาสตร์จำนวน ห้า คน ตัวชี้วัดที่ห้า นักเรียนเป็นเด็กดี นักเรียนเป็นเด็กดีมีคุณธรรมจริยธรรม มีวินัย มีเมตตา มีความซื่อสัตย์ ประหยัด ไม่เห็นแก่ตัว และมีจิตสาธารณะ เช่น โครงการวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พิธีไหว้ครู กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตัวชี้วัดที่หก นักเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ มีการสำรวจนักเรียนต้นปีการศึกษา เมื่อพบนักเรียนมีน้ำหนักสูงเกินเกณฑ์ แจ้งให้ผู้ปกครองทราบ และพัฒนาให้ออกกำลังกาย ให้มีน้ำหนักตามเกณฑ์ ส่วนนักเรียนที่มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ ผู้ปกครองและครูดูแลอย่างใกล้ชิด และให้รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ มีการกำกับดูแลเรื่องน้ำหนักเป็นระยะ เช่น โครงการส่งเสริมสุขภาพ ซึ่งโรงเรียนได้รับรางวัลระดับทอง ตัวชี้วัดที่เจ็ด นักเรียนมีทักษะชีวิต นักเรียนมีสุขภาพกายสุขภาพจิตดี มีความร่าเริงแจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์ ร่วมปฏิบัติกิจกรรมอย่างมีความสุข สามารถเผชิญปัญหาและแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสม ได้แก่ โครงการนิทรรศการทางวิชาการของโรงเรียน องค์ประกอบด้านการเสริมความเข้มแข็งของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่หนึ่ง อัตลักษณ์ของผู้เรียนและเอกลักษณ์ของสถานศึกษา นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีกิริยามารยาทที่ดี ส่งผลให้เป็นคนดีมีคุณธรรม นำผลสัมฤทธิ์สู่วัฒนธรรมไทยด้านนาฏศิลป์ ซึ่งเอกลักษณ์เป็นที่กล่าวขานแก่สังคม และได้รับการยอมรับคือลิเกเพื่อการศึกษา ตัวชี้วัดที่สอง การประกันและพัฒนาคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการประเมินคุณภาพภายในทุกปีการศึกษา ซึ่งระดับชั้นปฐมวัยมี สิบเอ็ด มาตรฐาน อยู่ในระดับดีมากทุกมาตรฐาน ระดับชั้นประถมศึกษามี สิบห้า มาตรฐาน อยู่ในระดับดีมากทุกมาตรฐาน และนำไปสรุปกับรายงานประจำปี ส่งต้นสังกัด และเสนอต่อสาธารณชน ตัวชี้วัดที่สาม มาตรการส่งเสริมโรงเรียน ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมสู่อาเซียน โดยการเตรียมครูดังนี้ จัดกิจกรรมสนทนาภาษาอังกฤษทุกวันจันทร์ ทั้งครูและนักเรียน สิ้นปีมีการทดสอบการสนทนา แบ่งเป็นสามระดับคือ ระดับ เอ ระดับ บี และระดับ ซี เตรียมนักเรียนดังนี้ จัดกิจกรรมสนทนาภาษาอังกฤษทุกวันจันทร์ จัดกิจกรรมภาษาอาเซียนทุกวันอังคาร ซึ่งทำให้ครูและนักเรียนสื่อสารได้เข้าใจ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้